ผีนั่งฟังเทศน์ ณ วัดเก่าแก่ริมแม่น้ำ บรรยากาศยามเย็นยามค่ำคืน ปกคลุมไปด้วยความสงัด ผู้คนทยอยมาทำบุญฟังเทศน์กันอย่างคึกคัก เสียงสวดมนต์ดังก้องไปทั่ว บรรยากาศอบอวลไปด้วยความศรัทธา ท่ามกลางผู้คนนั่งฟังเทศน์อยู่นั้น มีชายหนุ่มรูปร่างผอมบาง แต่งกายเรียบง่าย นั่งหลับตาพนมมืออยู่มุมหนึ่ง แม้จะหลับตาอยู่ แต่เขาไม่ได้นอนหลับ เขากำลังตั้งใจฟังเทศน์อยู่เช่นกัน ชายหนุ่มคนนี้ชื่อว่า ไอ้ผี เขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน ด้วยความที่เขาตายอย่างกระทันหัน วิญญาณของเขายังวนเวียนอยู่ที่วัด ทุกเย็นไอ้ผีจะมานั่งฟังเทศน์ที่วัดเป็นประจำ เขารู้สึกอบอุ่นใจเมื่อได้ฟังคำสอนของพระอาจารย์ รู้สึกเหมือนได้ชำระล้างบาปกรรม ไอ้ผีไม่เคยกลัวใคร เขาเคยพยายามบอกคนอื่นว่าเขายังอยู่ แต่ไม่มีใครเชื่อเขา บางคนก็กลัว บางคนก็เฉยชา วันหนึ่ง พระอาจารย์ที่เทศอยู่ สังเกตเห็นไอ้ผี เขาสงสารไอ้ผี จึงพูดว่า ญาติโยมทั้งหลาย ในที่นี้มีทั้งคนและเป็นวิญญาณเร่ร่อน โปรดอย่าได้หวาดกลัว จงตั้งใจฟังเทศน์เพื่อนำไปปฏิบัติ ละเว้นความชั่ว ประพฤติดี บุญกุศลที่เราทำจะได้ส่งผลให้วิญญาณเร่ร่อน ได้ไปสู่สุคติ เมื่อได้ยินคำพูดของพระอาจารย์ ไอ้ผีรู้สึกดีใจ เขารู้สึกเหมือนได้รับการยอมรับ เขานั่งฟังเทศน์ต่อจนจบด้วยความตั้งใจ เมื่อเสร็จสิ้นการเทศน์ ไอ้ผีก็ค่อยๆจางหายไป เขารู้สึกขอบคุณพระอาจารย์ที่ช่วยเหลือเขา ตั้งแต่นั้นมาไอ้ผีไม่เคยมานั่งฟังเทศน์ที่วัดอีกต่อไป เขาไปสู่สุคติตามคำสอนของพระอาจารย์ เรื่องราวของไอ้ผีกลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อมา ผู้คนต่างเชื่อกันว่า วิญญาณสามารถรับรู้และเข้าใจคำสอนของพระพุทธศาสนาได้ เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า ทุกคนล้วนมีสิทธิ์ที่จะฟังคำสอนของพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นคนหรือวิญญาณเร่ร่อน การทำบุญฟังเทศน์เป็นการชำระล้างบาปกรรมและสร้างกุศล วิญญาณสามารถรับรู้และเข้าใจคำสอนของพระพุทธศาสนาได้ เรื่องที่นำมาเล่าก็จบเพียงเท่านี้ ศักดิ์จัมโบ้ สวัสดีครับ